สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับเกียร์ ฟอเวิร์ด นั่นเองนะครับโอ้โห สดชื่นเต็มข้อกันอีกแล้วนะครับกับ 1 ตัวชัวร์จัดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ให้ไปทางด้านของเดนฮาร์กนะครับก็ถล่ม 4-0 เลยบอกแล้วใสกิ้งครับใสอย่างแก้วเลยนะครับใครที่ตามไปยินดีด้วยแล้วกันนะครับและค่ำคืนนี้นะครับเหมือนเดิมผมจะมี 1 คู่ที่น่าเชียร์น่าลุ้นมาฝากกันนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรู้กันนะครับก็ฝากทุกคนนิดนึงครับก็ช่วยกันกดหัวใจนะติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมบันทึกรายการโปรดด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมแบบใสกิ้งมากกว่านี้อีกนะครับแบบใสๆเลยนะก็ในครอบครัวตอนนี้แตกกันมา7 วันติดแล้วครับอันนี้เฉพาะอัลบั้มนะไม่รวมกับเน้น VIP นะถ้าเน้น VIP เนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าเราฟินกันขนาดไหนนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะก็ไปเข้ามาที่หน้าช่องนะครับรูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายให้เพิ่มเพื่อนแล้วตามผมเข้ามาได้เลยนะครับคือที่สำคัญเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นด้วยนะบอกเลยว่าเข้ามาวันนี้ดีที่สุดแล้วทุกคนเพราะว่าแตกกันมายาวนานมากนะแล้วผมว่าผมจะสร้างสถิติต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันอ่ะ ไม่รอช้าแล้วกันนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับ1ตัวชัวร์จัดนะครับครับคืนนี้นะครับจริงๆแล้วพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็น่าสนใจนะครับมีหลายคู่แต่ว่าผมว่าถ้าเอาชัวร์ๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่พรีเมียร์ลีกนะครับผมอยากให้ทุกคนไปกันที่ลาลีกาสเปนครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านพบกับเลบันเต้นะครับพูดถึงผลงานกันก่อนแล้วกันนะครับทางฝั่งของแอตมาดริดเนี่ยมีผลงานที่ค่อนข้างดูดีนะ5นัดหลังสุดชนะได้ถึง4นะครับมีนัดที่แพ้เนี่ยก็แค่แพ้อาร์เซนอลใน UCL ส่วนนอกนั้นก็ถือว่าผลงานไม่แพ้ใครในลีกมานานพอสมควรนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่าในลีกไปด้วย 3-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ทางฝั่งเลบันเต้เนี่ยผลงานก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเลบันเต้ก็แพ้แค่2นัดนะแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยผิดฟอร์มนะไป โดนใบแดงด้วยนะครับแล้วก็แพ้เซลตาบิโก้คาบ้านด้วยนะทำให้วันนี้เรื่องของสภาพความพร้อมเนี่ยแอตเลติโกมาดริดดูพร้อมกว่าจริงๆนะครับถึงแม้ว่าแอตมาดริดเองเนี่ยนะครับจะมีเกมกลางสัปดาห์ก็ตามอาจจะไม่ได้ฟิตมากพอขนาดนั้นแต่ว่าศักยภาพดีกว่าแถมเลบันเต้ไม่พร้อมด้วยนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับถ้าดูสถิติที่เจอกันมาถึงแม้เลบันเต้จะทำได้ดีกว่านะครับแต่นั่นต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อปี 2023 นะ 2022 นู่นเลยนะที่เลบันเต้ยังผลงานดีๆโดดเด่นอยู่ในลาลีกาสเปนอยู่แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเลบันเต้ตกชั้นไปแล้วก็กลับขึ้นมาผมว่าสู้ยากครับแอตมาดริดช่วงเวลานี้นะครับนักเตะอย่างซอลอสอย่างฮูเลียน อัลวาเรสเนี่ยกำลังทำผลงานกันได้อย่างโดดเด่นนะครับแล้วก็แดนกลางก็ปั้นเกมมาได้อย่างสุดมันเลยนะครับอย่างโคเก้นะครับหรือว่าเดรูนอะไรเงี้ยนะครับผมว่ายังไงวันนี้ครับตัวหลักๆของแอตมาดริดลงสนามครบและเชื่อว่าเป็นเกมต่อหน้าแฟนๆเกมในบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับใสอย่างแก้วครับปิดประตูแพ้ไปได้เลยโอกาสชนะของแอตเลติโกมาดริดมีมากเหลือเกินและจะไปถึง2ประตูด้วย นะฮะ3ประตูผมว่าเป็นไปได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ครับใสอย่างแก้วใสกิ้งกิ้งมองได้เลยครับที่แอตเลติโกมาดริดครับรับรองครับตื่นเช้ามาฟินแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ1คู่ที่น่าเชียร์ครับคืนนี้ใครที่ชอบอยากตามดูก็ตามได้นะจริงๆฟินกันมาหลายวันแล้วนะก็หวังว่าคืนนี้ทุกคนจะฟินกันต่อเนื่องแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในครอบครัวนะใครอยากได้เพิ่มเติมนะฮะเพราะหน้าช่องเรามีให้แค่คู่เดียวนะครับก็ไปตามในครอบครัวต่อแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเกียร์ฟอเวิร์ดเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าวันพรุ่งนี้ครับขอให้ค่ำคืนนี้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ